แล้วเมื่อหุ้มเขาแล้วก็คงจะตกแต่งให้ดูเป็นศิลปะกลมกลืนกับสมัยที่ช่างคนนั้นแกชินนะ
คืออยุธยา
เพราะฉะนั้นถ้าช่างอยุธยาโบกแล้วก็จะกลายเป็นอยุธยา ลักษณะก็จะมีการตกแต่งพอสมควรอย่างนั้น
อืม ค่ะ
คือไหนๆจะอำพรางก็อำพรางให้มันกลมกลืน 100% ไปเลยล่ะ ก็แสดงว่าถ้าอย่างนั้นคงจะเป็นการโบกปูนอำพรางภัยจากพม่า
อ๋อ
ข้าศึก ซึ่งศัตรูที่ควรจะต้องระมัดระวังเวลานั้นก็เห็นจะมีจากพม่าจากมอญเป็นสำคัญ
อืม
แต่ทีนี้ก็คงได้ผลนะครับเพราะว่าไม่งั้นพม่าคงเชิญกลับไปอยู่ที่ไหนกันแล้วล่ะนะป่านนี้ไม่อยู่วัดไตรมิตรแล้วครับคงไปอยู่ล่างกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
ยังอยู่ ค่ะ ค่ะ
อาจจะ
อืม
ทีนี้เมื่อมาปรากฏอยู่ที่วัดพญาไกรนั้นก็คงสันนิษฐานว่าพระพุทธรูปองค์ใหญ่ขนาดนั้นหนักขนาดนั้นคงจะต้องเชิญมาทางแพนะฮะล่องมาตามน้ำเนี่ย
ใช่
วัดพญาไกรก็อยู่ริมน้ำแต่ทำไมจึงเป็นวัดพญาไกรทำไมไม่เป็นวัดอื่นอันนี้ก็หมดปัญญาที่จะเดาอีกเหมือนกันแต่เมื่อตอน
อ๋อ ค่ะ
อ่า
ถ้ารู้ว่าทองคำแล้วก็วัดอะไรก็ไม่สมควรทั้งนั้นนอกจากประดิษฐานในพระมหาราชวัง
ค่ะ
ใช่
ทีนี้เมื่อขึ้นวัดพญาไกรก็เป็นบุญของวัดพญาไกรแต่อยู่มาวัดนั้นร่วงโรยร้างลง
อืมค่ะ
คราวนี้ก็มีปัญหาว่าจะ ดวงชะตาก็คือว่าพระองค์นี้จะต้องไปอยู่ที่ไหน ก็พอดีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวิสุทธาธิบดีเจ้าวาดวัดไตรมิตรซึ่งตอนนั้นท่านเป็นพระมหาชั้นผู้น้อยเนี่ย
ใช่
ท่านคงได้รับมอบหมายให้ดูแลเขตปกครองไปถึงวัดพญาไกรกำมังครับท่านเจ้าคุณ
ยังไม่ได้ปกครองเลยเจ้าสมเด็จวรรณรัตน์วัดมหาธาตุ
ยังนะฮะ สมเด็จวัดมหาธาตุ
เป็นผู้บังคับบัญชา สั่งให้วัดไตรมิตรซึ่งตอนนั้นเป็นวัดสามจีนเป็นพระผู้น้อย
อืม
ไปเอาออกมาซะก่อนเพราะว่าฝรั่งเขาเร่ง
เอาออกมาทั้งที่เป็นพระปูน
ฮะเอา
อ๋อ
เพราะว่าบริษัท
ออกมาให้พ้นบริษัทเขาจะ
East Asiatic เนี่ยไปเช่าที่วัดร้างวัดพญาไกร
อ๋อ
เพื่อจะทำที่ทำการของเขาเพราะฉะนั้นอะไรมีอยู่ก็ขนย้ายๆไปที่อื่น
ค่ะ
ก็พูดง่ายๆว่าคงเห็นพระองค์นี้เป็นปูนดูลกลูกหูลูกตา
อืม
ท่านเจ้าคุณท่านก็ตอนนั้นยังเป็นพระมหาอยู่เนี่ยพระมหาสวัยนะฮะ
ใช่มหาสวัย
ท่านก็เชิญพระพุทธรูปองค์นี้แล้วก็อาจจะเชิญมาอีกหลายองค์นะฮะมาไว้ที่วัดแล้วก็มาวางกันอยู่กับพื้นน่ะ
อืม
สร้างหลังคาสังกะสีมุงเกิดเหตุที่ทำให้ปูนกระเทาะ
ค่ะ
ฝนตกฟ้าผ่าอะไรก็ตามทีอย่างที่ท่านเจ้าคุณเล่าเนี่ยแล้วก็กระแทกกับพื้นเข้า ขณะที่จะต้องเชิญขึ้นไปถึงได้รู้ว่า
เป็นทองคำ
ข้างในเนี่ยเป็นทองคำคราวนี้ก็ต้องกระเทาะออกหมดทั้งองค์ แล้วก็เมื่อเป็นพระทองคำเหลืองอลามอย่างนั้นน่ะ ก็ได้ยินว่าต้องตามช่างมาขัดสีชวีวันนะฮะตกแต่งซ่อมแซมพอสมควรยังพบที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นอีกว่าแม้แต่เป็นชิ้นทองคำแล้วเนี่ยก็ประกอบด้วยชิ้นทั้งหมด9ชิ้นใช่ไหมฮะ
ใช่
มีกุญแจมีสลักคือถอดออกได้ประกอบได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นให้ผมเดาผมก็ต้องเดาแล้วล่ะว่า เวลาที่เชิญจากสุโขทัยลงมาอยุธยาน่าจะถอดลงมา
ถอดเหรอคะ
แล้วมาประกอบขึ้น
อืม
แล้วจึงโบกปูนทับ
ค่ะ
แต่ตอนเชิญจากอยุธยาลงมาวัดพญาไกรนะคงไม่ได้ถอดแล้วล่ะเพราะว่ามีปูนหุ้มอยู่
เป็นทั้งองค์ อืม
แล้วเชิญจากวัดพญาไกรมาวัดไตรมิตรเนี่ย
ค่ะ
ก็มากันทั้งเป็นปูนนั่นแหละ
อืม
วันนั้นกรุงเทพเนี่ยคงไม่ใช่อย่างวันนี้นะครับถนนหนทางก็ยังคับแคบสายไฟฟ้าก็รกรุงรัง มาอยู่ที่วัดไตรมิตรเนี่ยพระท่านก็ ก็รู้สึกว่าไม่รู้จะเก็บไปทำไมนะ ใครมาขอเนี่ยท่านให้
เพราะท่านมีอยู่แล้วท่านมีของท่านอยู่
ท่านมีอยู่แล้วแล้วท่านก็
ใช่
แล้วด้วยอืม
ไม่รู้จะเก็บไปทำไมองค์
ใช่
ค่ะ
ใหญ่โตเถอะทะ
ค่ะ
ก็วัดแถวบ้านบึงใช่ไหมครับท่านเจ้าคุณ
วั ดบ้านบึงเลย
วัดบ้านบึง
วัดบ้านบึงสร้างโบสถ์พระอุโบสถใหม่
มาขอเหรอคะ ค่ะ
ไม่มีพระประธาน
อืม
ก็ให้ไป
มาขอ
ค่ะ
สุดท้ายคณะกรรมการพิจารณากันครั้งสุดท้ายก็ไม่เอาไป
อืม
วัดสารนาถที่ระยอง ท่านเจ้าคุณมหารัชมังคลาจารย์ที่วัดสัมพันธวงศ์สร้างพระอุโบสถบ้านเกิดเมืองนอน
ค่ะ
ทางอดีตหลวงพ่อเก่าคือพระวิสุทธาธิบดีที่วัดไตรมิตรเนี่ย
ค่ะ
ก็ให้ไปอีก
ก็ไม่รับมาอีก
ไม่ใช่ไม่รับ ปรากฏว่าพระเนี่ยองค์ใหญ่เถอะทะกีดขวางทางด้วยสายไฟฟ้าเนี่ยไม่สามารถที่จะเชิญผ่านไปได้
ออกลำบากอืม
วัดนั้น
โดยง่าย
โอมถวายพระโลหะพระปูนก็ไม่เอาไป
เขาก็เอาพระอื่นที่งามๆกว่า
นี่ยังมีเรื่องเล่าอีกอันหนึ่งนะเจริญพร
ค่ะ
วัดพระบาทช่อแฮเนี่ย
อ๋อ
ซึ่งท่านเจ้าคุณวัดพระบาทมิ่งเมืององค์ปัจจุบันเนี่ยอายุ90กว่าท่านเล่าว่า ก็ได้รับจะเอาไป นะฮะเสร็จแล้วก็ไปดูว่ารถไฟเนี่ยจะเอาไปรถไฟ
ค่ะ อ๋อ
จะเอาใส่โบกี้รถไฟ
ไม่ได้
ผลปรากฏไปวัดดูแล้วเนี่ยไปติดสะพานที่นครสวรรค์
อ๋อ
แล้วก็ท่านยังเล่าต่อว่าคนจีนคนหนึ่งบอกเอาไปได้เอาไปยังไงอ่ะ ในเมื่อมันติดอ่ะก็ตัดคอท่านสิ
อืม โอ้
ก็เป็นเหตุให้คนยุคนั้นว่าไอ้ตัดคอนี่มันไม่ดีนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอา
ถือนะคะคนไทย
ใช่ก็เลยพระองค์นี้ก็เป็นอันว่ายังอยู่ต้องอยู่วัดไตรมิตร
อยู่วัดไตรมิตร
อืมคงเป็นลิขิตมาแล้วนะคะว่าให้อยู่ที่นี่
นะครับ ทีนี้พอจะต้องประดิษฐานอยู่ที่วัดไตรมิตร ในที่สุดก็ต้องเชิญท่านไว้ในที่ไหนสักที่หนึ่งที่สมควร
ค่ะ
ทางวัดก็สร้างเป็นตึกหลังเล็กๆไว้เป็นที่รับอาคันตุกะคือรับพระที่มาพัก ชั่วครั้งชั่วคราว ก็คิดว่าเอาไว้ตรงนี้แหละ ก็คงจะคิดไว้ชั่วคราวนะครับท่านเจ้าคุณถ้าอยู่มาอยู่มาก็อยู่เข้าไปก็
แหม
กี่ปีคะ
5-60 ปีแล้วล่ะ
เจริญพร
ไม่ชั่วคราวเลยนะ60 ปีนี้ครึ่งศตวรรษ
คื อ เหนื่อยหน่ายกับการให้แล้วไม่มีใครเอาไปสักที
เราก็เลยรับไว้เลย
ก็เลยต้องเอาไว้เองแล้วเนี่ยถึงจะคับแคบก็ต้องเอาไว้ละ
อืม
แล้วพอดีกำลังเทปูนชั้นเขาเรียกเทชั้นที่สองคาน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ยกขึ้นตอนนี้เดี๋ยวประตูหน้าต่างขึ้นก็เอาไม่ได้นะ
เข้าไม่ได้
ไอตอนจะเชิญขึ้นก็ยังไม่รู้ว่าข้างในเป็นทองคำ
ค่ะ เมื่อกี่ปีที่แล้วนะคะประมาณ
อ๋อ
2498
2498
2498 53 ปีที่แล้ว
นะ
2498เนี่ย
จะอัญเชิญท่านขึ้นชั้นสอง
ใช่เมื่อ 2498
ทั้งปูนนั่นน่ะ
ทั้งปูนนะคะ
ใช่
ทีนี้ก็เกิดจะสายพานขาดจะอะไรต่ออะไรหล่นลงมากระแทกโครมเขาถึงได้แตกกระเทาะ
2498เนี่ยมีเหตุดีอันหนึ่งนะเจริญพร
เหตุดีอะไรคะท่าน
ตอนนั้นน่ะรัฐบาลในยุคนั้นมีจิตเป็นกุศลแล้ว
อ๋อ
ทูลเชิญพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวไปวางศิลาฤกษ์25 พุทธศตวรรษที่พุทธมณฑล
ค่ะ
นั่นแสดงว่าช่วงนั้นน่ะเจริญพรคงเป็นโอกาสดีของ คนไทยที่มีจิตใจเป็นกุศลแล้ว 2498 พ.ศ. เดียวกัน
อืมค่ะ
เนี่ยเจริญพรก็คงจะเป็นช่วงที่ดีสำหรับประเทศไทยนะ
อืมก็เลยอัญเชิญท่าน
หลวงพ่อทองคำท่านก็คงอยากจะปรากฏเป็นทอง
ถึงคือถ้าท่านไม่อยากปรากฏก็คงจะไม่ได้เห็นกันได้ง่ายๆนะครับ
ค่ะ อืม ที่ว่าหลวงพ่อทองคำนี่คือเป็นองค์ตันเลยใช่ไหมคะเป็น คือดิฉันก็
ไม่ตัด
ต้องถ้าให้ท่านอาวุธเล่าแล้วว่าการหล่อพระเนี่ยเป็นยังไง
เป็นท่านอาวุธช่วยเล่าเป็นลักษณะ ค่ะกลวงข้างในใช่ไหมคะ
กลวงฮะกลวงในครับคือพระพุทธรูปทุกองค์ที่หล่อกันอยู่เนี่ยนะครับกลวงในทั้งนั้นนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืมแต่ถอดเป็น9ชิ้นได้
สำหรับพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยเนี่ยนะครับ
ทำไมจึงถอดเลยท่านอาวุธ
ค่ะ
มีหลายองค์ที่ใหญ่ๆเนี่ยถอดได้เป็นชิ้นๆนะครับถอดได้หลายองค์นะครับอย่างองค์ที่ทำถวายสมเด็จพระนางเจ้าที่ประดิษฐานที่สุโขทัยอยู่ขณะนี้นะครับก็นั่นก็เป็นชิ้นส่วนมานะฮะ 7-8 ชิ้นกันนะครับ
อืม ค่ะ
เขาถอดได้ทุกชิ้นนะครับถ้าเป็นพระใหญ่
อ๋อ
องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับที่ถอดได้เหมือนกัน
ค่ะ โอ้น่าอัศจรรย์นะคะเรียกว่างานช่างสมัยก่อนนี่เขาละเอียดอ่อนแล้วก็มีความก้าวหน้าในเรื่องของการสร้างขึ้นมานะคะ
ครับ
คือสำหรับชาวไทยชาวพุทธเป็นอันมากนะครับรวมทั้งตัวผมเองเนี่ย มีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า พระพุทธรูปองค์นี้ต้องถือว่า มาในบุญบารมีบุญญาธิการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะว่าปีที่ปูนกระเทาะแตกออกจนเห็นว่าภายในนั้นเป็นพระพุทธรูปทองคำเหลืองอร่ามเนี่ย เหตุเกิดขึ้นหลังจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของรัชกาลนี้ ไม่กี่ปี
ค่ะ
ก็เรียกว่ามาประจักษ์ขึ้นในรัชกาลนี้ทั้งที่น่าจะมีเหตุให้พบมาเป็นเวลานานก่อนหน้านั้นก็ไม่มีใครพบ เพราะฉะนั้นเมื่อปูนกระเทาะออกได้ข้างในรู้ว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำเนี่ย สมเด็จพระราชชนนีสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอและก็เจ้านายหลายพระองค์ก็ได้เสด็จไปทรง นมัสการในเวลาต่อมา คนไทยก็เรียกกันมาตลอดว่าหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรบางทีก็เรียกหลวงพ่อวัดไตรมิตร
อืม
ผมน่ะเคยนึกว่า
อ๋อ ค่ะ
ท่านเจ้าคุณเจ้าอาวาสกับหลวงพ่อวัดไตรมิตรองค์เนี้ยองค์เดียวกันที่ซ้ำไป
<laughs>
เพราะเห็นเป็นหลวงพ่อ
ต้องไปเห็นกับตานะคะต้องไปเห็นกับตา
ก็ไม่มีชื่อนะครับไม่มีชื่อ
ค่ะอ๋อ
แต่จนกระทั่งมาเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามอันเป็นมงคล แก่พระพุทธรูปทองคำพระองค์นี้ เราอย่าลืมว่าเรามีพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองอันเป็นอันว่าหมดความสงสัยอยู่แน่แล้วคือองค์หนึ่งละ
ค่ะ
คือพระแก้วมรกตซึ่งได้รับ ชื่อมาตั้งแต่ไหนแต่ไรว่าพระพุทธมหามณี รัตนปฏิมากร แปลว่าพระ ที่เป็นแก้วมรกต
ค่ะ
ส่วนพระพุทธรูปองค์นี้ได้รับพระราชทานนามในเวลาต่อมาโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับว่า พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร
อืม
โปรดสังเกตคำว่าพระพุทธมหาเนี่ย ตรงกันกับนามพระแก้วมรกต
ค่ะ
ข้างหลังก็คือปฏิมากรตรงกัน
เหมือนกัน
ต่างก็คือคำตรงกลางเท่านั้นว่าพระแก้วมรกตนั้นคือมณีรัตนะส่วนองค์นี้ก็คือสุวรรณ
สุวรรณอืม
มณีรัตนะก็คือแก้วคือหยก คือมรกต
ใช่
สุวรรณก็คือทองคำ
ค่ะ
ในประเทศไทยเนี่ยมีพระพุทธรูปทองคำหลายองค์ แล้วผมเคยไปเขมรพม่าลังกาลาวจนกระทั่งถึงอินเดียเนปาลภูฏานเนี่ย เขาก็มีพระพุทธรูปทองคำแต่จะใหญ่จนถึงขนาดนี้น้ำหนักขนาดนี้งามขนาดนี้นั้นไม่มีที่ใดเลยในโลก
มีใหญ่ขนาดนี้ไหม อื
เพราะฉะนั้นที่หนังสือกินลงไปว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นน่ะ
มค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ลงโกโก้ส่งเดชไปเพื่อจะยกย่องว่าก็มีแต่ในเมืองไทยเท่านั้นน่ะประกวดกันเองอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ
ทั่วโลก
เทียบกับทุกประเทศในโลกเรามีประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาอีกหลายประเทศเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นพระพุทธรูปสำคัญเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองคู่บุญบารมีแล้วก็ยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ